กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า ยายหวีพาเลาะ LIFESTYLE มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บอันนี้จ้ะ PIMPIELLE ทุกคน หรือว่ากระเฉดฝรั่งเนาะจ้ะ งามๆ ทุกคน เอายอดอ่อนๆ เนาะ นี่ มันกินได้เด้อทุกคน ยายหวีก็บ่แน่ใจว่า เห็นไหม มันสิผัดได้บ่ทุกคน ลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะ อันนี้เป็นดอกแล้วเห็นบ่ทุกคน เป็นดอกแล้วจ้ะนี่ กิลาใบดานะ มากับหมาหน่อยทุกคน เพีย งามๆ ทุกคน ขอจักจานหนึ่งก็แล้วกันเนาะ จานใหญ่ๆ เฮ็ดผัดอันกระเฉด กระเฉดไฟแดงหรือว่าหมี่กระเฉดนะจ๊ะทุกคน อ่อนๆ อยู่นะนี่ทุกคน จ้ะ เต็มเลย ลักษณะต้นลักษณะใบมันจะมีคู่เหมือนอยู่นะทุกคน แต่ว่าอันนั้นก็กินได้จ้ะ แต่ว่าเพิ่นเอาไปเฮ็ดซาวน่า กีฬาใบดานะ กำใหญ่เติบจ้าทุกคนนี่ เห็นบ่ ประมาณนี้จ้าทุกคน งามๆ เลย PIMPIELLE ทุกคน แต่ว่ายายหวีตามความส่วนตัวหน่อยว่ามันคือกระเฉดทุกคน ยอดกระเฉดอ่อนๆ งามมากเลยจ้าทุกคน พอแล้วจ้า กำใหญ่เติบนะ ทุกคน ตรงนี้มันอยู่ใกล้อพาร์ตเมนต์เพิ่นทุกคน แต่ว่ายายหวีบ่เก็บออกเด้อจ้า ตรงนี้ พี่ เต็มเลยจ้าทุกคน มันก็สิออกเม็ดออกไหนออกไปจ้า เกิดขึ้นพี่น้อง มันกินได้นะทุกคนเด้อ คนเยอรมันกับสลัดจ้าทุกคน เต็มเลยหม่องนี้ นี่ยังพุ่มใหญ่ทุกคนนี่ ที่ยายหวีเก็บไปเมื่อกี้ก็มีดอกนำจ้า เต็มเลย ผุ่นยาวไปผุ่นทุกคน ยาวไปผุ่นจ้า จ้า ประมาณนี้แหละ งามๆ ยายหวีพอแล้วจ้า เราก็เอาไปแค่พอกินใช่ไหมทุกคน ไม่ใช่เอาไป เก็บไปนี่ ทำคอนเทนต์เราด้วยจ้าทุกคน จ้า งามบ่ทุกคน ลักษณะใบ ลักษณะต้นเนาะ ผู้เพิ่นอยากเก็บแม่นบ่ล่ะจ้า เฮาก็ต้องถ่ายให้เพิ่นเบิ่งนำ ผู้ใดอยู่เมืองนอกจ้า ทีละคอมเฮีย จ้า ใช่หมดเลยทุกคน อันนี้แครอทป่าก็มีทุกคนนี่ แครอทป่า นี่ก็เต็มเลยจ้าทุกคน เต็มเลย นี่ก็งาม กี่ได้โมเมนต์นะชัด งามจ้าทุกคนนี่ กำลังออกอ่อนๆจ้ะ วาเทกีฬาวาเท หมาน้อยจูงพี่น้อง จูงแล้วก็ดึงเฮาบัดนี้ อันนี้แฮงงามคักทุกคนนี่ หน้าเด็ดเลยจ้ะนี่ นี่ งามคักจ้ะ แม่นหมดเลยทุกคนนี่ แม่นหมดจ้ะนี่ เอาเดี๋ยวหุ่น เดี๋ยวหุ่น เดี๋ยวหุ่น เพียทุกคน แม่นหมดจ้ะ แม่นหมดเลยนี่ เต็มเลย
พรีเมียมทุกคนจ้ะ ผักพรีเมียม PIMPIELLE นี่ มันยายหวีบ่เคยผัดจ้ะ เคยเก็บมากินแต่สดเนาะทุกคนเนาะ เคยเก็บมากินสดจ้ะ จ้ะทุกคน แต่ว่าก็อยากเฮ็ดหมี่กระเฉดนะจ้ะ เพราะว่ามันคือผักอันกินมันเนาะ ส่วนโตจ้ะทุกคน เค็มไปหน่อยทุกคน ตำส้มเค็มว่ะ มันก็แซ่บนะทุกคน มา มาจ้าทุกคน น้องไก่ย่าง ไก่ย่างที่พี่ซื้อมาจากร้านที่เขาแช่แข็งมาแล้วทุกคนเนาะ ขออนุญาตใส่มือด้วยจ้า กินคนเดียวจ้า ฝรั่งเพิ่นไปทำงาน เพิ่นจะมาหายายหวีแต่เสาร์อาทิตย์จ้า แซ่บๆจ้าทุกคน ทำงานหม่องเดียวกันจ้าทุกคน แต่ว่าฝรั่งลาวเฮ็ดเป็น engineering วีไปทำความสะอาดอยู่หั่นเนาะ ฝรั่งก็เชิญยายวีไปกินกาแฟจ้า ยายวีก็เลยไปนำเพิ่นอดลอง ลอง ลอง คือว่าแหละเนาะทุกคนเนาะ อยู่ไปอยู่ไปก็เนาะฝรั่ง ขนาดผัวเขายัง ผู้แต่งมาเนาะทุกคนเนาะ บ่อยากพากจ้ะ เขายังไปเถียงเอา เถียงอันกันเอา เพราะว่าเพิ่นอยากให้ยายวีได้บำนาญเนาะ เงินที่เหลือก็อยากให้ลูกให้เต้า ให้มีเมียเก่าของสินะ แซ่บมากทุกคน มาเด้อจ้า กินข้าวนำกัน ผัก PIMPIELLE ทุกคน ยายวีว่าสิลองอัน ผัดเป็นผักกระเฉดเบิ่งจ้า กระเฉด หมี่กระเฉดนะจ้าทุกคน ฝรั่งขี้เหนียวทุกคนเนาะ ทุกอย่างต้องมาหาเอาเบิด